คุณกำลังอยู่กับลุงชาญในช่อง Uncle Chan และเนื่องจากมีน้องๆหลายคนนะครับ บอกให้ลุงจัดอันดับเสื้อทัวร์วงร็อกในปี 2564 ให้หน่อย ลุงก็เลยจัดให้เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าข้อมูลนี้เป็นการรวบรวมมาจาก eBay นะครับ เป็นอันดับเสื้อทัวร์ที่ราคาแพงที่สุดที่ถูกขายไปแล้วในเว็บไซต์ eBay ในปี 2564 นะครับ ไปชมกันเลย อันดับที่ 10 Nirvana In Utero Official Tour 1993 เสื้อจากวงที่เรารู้จักกันดีนะครับ และเสื้อของวงนี้ก็มักจะราคาสูงเกือบทุกตัวเลย นั่นคือวง Nirvana นั่นเองนะครับ กับเสื้อยืดแขนยาวตัวนี้เป็นเสื้อทัวร์ในปี 1993 กับอัลบั้ม In Utero สตูดิโออัลบั้มชุดที่ 3 ที่มีเพลงดังอย่าง Heart Shaped Box และ All Apologies โดยเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อแขนยาวสีขาว ด้านหน้าสกรีนรูปที่มาจากปกอัลบั้ม In Utero นั่นก็คือรูปของ Transparent Anatomical Mannequin ซึ่งเป็นหุ่นที่ใช้สอนนักศึกษาแพทย์ แต่มีการเพิ่มปีกเข้าไป และด้านหลังมีคำว่า In Utero เสื้อตัวนี้ถูกขายไปใน eBay ในราคา 1,400 ยูโร หรือประมาณ 53,000 บาทเท่านั้นเอง และเสื้อตัวนี้ถูกขายไปเมื่อเดือนมิถุนายน 2021 นี้เองนะครับ อันดับที่ 9 Ramon Mosquito Head T-shirt วงพังร็อกวงแรกในยุค 70 นะครับ วง The Ramones ถือเป็นวงที่มีอิทธิพลต่อวงการพังในอเมริกาและก็อังกฤษ ถึงแม้ยอดขายของพวกเขาจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่ว่า The Ramones ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินร็อกที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลวงหนึ่งในประวัติศาสตร์ดนตรีร็อกเลยนะครับ เสื้อตัวนี้ก็มีรูปสมาชิกของ The Ramones ทางด้านหน้า สอยเดี่ยวทั้งตัว แสดงถึงปีเก่านะครับ ผ้าบาง ราคาเสื้อตัวนี้ถูกซื้อไปในราคา 1,750 US ดอลลาร์ หรือราว 54,000 บาท อันดับที่ 8 1994 Kurt Cobain Memorial Tee The Sun is Gone but I Have a Light เสื้อยืดคอกลมสีขาว ด้านหน้ามีรูปของเด็กชายเคิร์ต ดีโคเบน และปีคศ 1967 ถึง 1994 ส่วนด้านหลังมีข้อความว่า The sun is gone but I have a light ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ฉันยังมีแสงสว่าง คาดว่าเสื้อตัวนี้น่าจะผลิตออกมาหลังจากเคิร์ตโคเบนได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ โดยราคาที่ขายใน eBay ในเดือนมีนาคม 2021 มันมีราคา 1,899.99 US ดอลลาร์ หรือราว 58,900 บาท อันดับที่ 7 Deftones T-shirt Around the Fur Around the Fur เป็นอัลบั้มที่ 2 ของวง Nu Metal ชื่อ Deftones วางขายในปี 1997 อัลบั้ม Around the Fur เองก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในอัลบั้มยอดเยี่ยมของวงการเพลงร็อกด้วยนะครับ สตรีบนภาพมีนามว่าริซ่าฮิล ส่วนชายที่เท้าปรากฏอยู่ข้างๆเธอบนปกนั้นมีชื่อว่าริกโคสิก ปัจจุบันเป็นช่างกล้องให้กับนิตยสารสเก็ตบอร์ด ตัวเสื้อเป็นรูปปกอัลบั้มที่ค่อนข้างเลือนรางนะครับ แต่สาวกก็ซื้อเสื้อตัวนี้ไปในเดือนมีนาคม 2021 ในราคา 1,999.98 US ดอลลาร์ หรือราว 62,000 บาท อันดับที่ 6 Metallica Load อัลบั้ม Cover Art on Over Blood and Cement Shirt บางคนบอกว่าอัลบั้ม Load ของเจ้าพ่อสปีดเมทัลอย่าง Metallica เป็นอัลบั้มที่ดีแต่มาผิดเวลา หรือบางคนก็ว่าพวกเขากลายเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วไปแล้ว แต่อัลบั้มชุดที่ 6 ของพวกเขาก็ขายดีใช่ย่อยอยู่เหมือนกันนะครับ และเสื้อตัวนี้ก็เป็นลักษณะเป็น OVP ปกอัลบั้ม Load มีลายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หลายคนอาจไม่ทราบว่าอัลบั้มนี้มีชื่อไม่ธรรมดา คือ Blood and Cement ไปแปลกันเอาเองนะครับ ราคาเสื้อตัวนี้อยู่ที่ 2,000 US ดอลลาร์ หรือราว 62,000 บาท อันดับที่ 5 Alice in Chains Dirt 1992 T-shirt Long Sleeve Tee วง Alice in Chains เป็นวงร็อกจากเมืองซีแอตเทิล โดยเป็นวงที่ขับเคลื่อนดนตรีแนวกรันจ์ในยุค 90 เช่นเดียวกับวงอย่าง Nirvana และนี่คือเสื้อทัวร์จากอัลบั้ม Dirt ปี 1992 ตัวเสื้อเป็นเสื้อแขนยาวสีขาว ด้านหน้าสกรีนรูปปกอัลบั้ม Dirt ด้านหลังเขียนคำว่า Dirt และมีชื่อวงอยู่ที่แขนด้านซ้าย เสื้อตัวนี้มีการสู้ราคากันอย่างดุเดือดใน eBay และผู้ชนะได้ไปในราคา 1,550 ปอนด์สเตอร์ลิง หรือราว 68,000 บาท อันดับที่ 4 Nirvana T-shirt Band Concert Travis Scott ต้องยอมรับนะครับว่าผมมีข้อมูลสำหรับเสื้อตัวนี้น้อยมากนะครับ ทราบเพียงว่าเป็นผ้าบางสอยเดี่ยวจากค่าย Travis Scott VTG ด้านหน้าเป็นรูปชายหญิง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ ใครทราบช่วยบอกผมทีนะครับ แต่ราคานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะมันถูกขายไปในราคา 2,500 US ดอลลาร์ หรือราว 79,500 บาท อันดับที่ 3 Nirvana In Utero Black T-shirt โดยเจ้าของระบุว่าซื้อเสื้อตัวนี้มาเองในคอนเสิร์ต The Roseland Ballroom ในกรุงนิวยอร์กเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 1993 ซึ่งเป็นทัวร์คอนเสิร์ตของ Nirvana ในอัลบั้ม In Utero และเจ้าของลงประมูลใน eBay จบลงด้วยราคา 4,050 ปอนด์ หรือราว 180,000 บาท อันดับที่ 2 AC/DC Made in 1992 Total Pattern Multicolor ในช่วงปี 1992 นะครับ ทางคณะ AC/DC วงร็อกจากออสเตรเลีย ได้มีอัลบั้มไลฟ์ออกมา และเสื้อ OVP ตัวนี้ก็ผลิตขึ้นในช่วงปี 1992 โดยการใช้สีหลายสีบนพื้นเสื้อสีดำ ลายสกรีนได้มีการนำปกอัลบั้มต่างๆของ AC/DC มายำรวมกันนะครับ ทำให้เสื้อตัวนี้ดูโดดเด่น ราคามันก็เลยสูงนะครับ เว็บไซต์ eBay ขายเสื้อตัวนี้ไปในราคา 7,444 US ดอลลาร์ หรือ 236,800 บาท โดยเป็นผู้ขายชาวญี่ปุ่น อันดับที่ 1 และก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะครับ Vintage Nirvana Heart Shape Box On Overprint 1993 บอกแล้วนะครับว่าเสื้อของวง Nirvana นั้นราคาดีแทบทุกตัว และตัวนี้ก็เช่นกัน หลายๆคนคงคุ้นตาเสื้อลายหัวใจสีแดงตัวนี้กันมาบ้างนะครับ เพราะมันมีการทำ reproduct ออกมาขายใหม่จำนวนมาก แต่ถ้าเป็นเสื้อเก่า original ปี 1993 แล้วก็ ราคาแรงเลยทีเดียว เสื้อตัวนี้ขายไปในราคา 10,000 US ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย 318,000 บาท เสื้อตัวนี้ถูกขายไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2021 นี้เองนะครับ โดยผู้ขายจากนิวยอร์ก เป็นไงกันบ้างล่ะครับ เหล่าสาวกชาวร็อกแอนด์โรลและผู้นิยมเสื้อทัวร์ทุกท่าน เชื่อว่าหลายคนคงมีเสื้อปีเก่าปีลึกเก็บไว้กันบ้าง เอามาโชว์กันบ้างนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเสื้อมือสองเก่าๆทำไมถึงได้แพงขนาดนี้ เรื่องนี้คงขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ถ้าพอใจราคานั้นก็คงไม่สำคัญ และก็หันมามองศิลปินไทยกันบ้างนะครับ เสื้อของวงหินเหล็กไฟ ดอนผีบินก็สวยดีนะครับ วันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ช่วยนำข้อมูลที่ถูกต้องมาแชร์ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลุงชาญลาไปก่อน สวัสดีครับ